วันหยุดพามาเที่ยวตลาดน้ำวัดดอนหวายค่ะ ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ หรือตลาดน้ำวัดดอนหวายอยู่ในวัดดอนหวายนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะ เปิดขายทุกวันนะคะ คนจะคึกคักมากที่สุดก็คือเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ค่ะ ติดกับแม่น้ำท่าจีนนะคะ เปิดตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็คือเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่งค่ะ ไฮไลท์ของตลาดนี้นะคะ จะมีทั้งของคาวของหวาน แล้วก็พืชผักเกษตรนะคะ ผลไม้ค่ะ ที่มีไฮไลท์ที่สุดก็คือเป็ดพะโล้ส้มโอ แล้วก็ชมพู่ค่ะ ซึ่งเป็นผลผลิตของเกษตรกรชาวบ้านที่อยู่แถบนั้นนะคะ มีกิจกรรมล่องเรือเที่ยวแม่น้ำท่าจีนค่ะ ไปที่วัดไร่ขิงนะคะ ท่านละ 80 บาทค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เคยมาวัดดอนหวายนะคะ ก็ถ้านั่งรถเมล์นะคะ นั่งรถโดยสารนะคะ ก็มีสายปอ 84 แล้วก็ปอ 556 เดี๋ยวรายละเอียดจะทิ้งเอาไว้ที่ใต้คำบรรยาย มาเพลิดเพลินกับตลาดน้ำดอนหวายกันค่ะ ไปตรงนี้ดีกว่านะคะ กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยอะ ตรงโซนนี้เรายังไม่เคยเดินมานะคะ นี่เป็นแพของกินนะคะ ตลาดน้ำวัดดอนหวายนี่ยาวไป ยาวมาก นี่ เดินตามทางไป ตลาดน้ำวัดดอนหวาย ตลาดน้ำดอนหวาย อ๋อ อยู่ตรงนี้มันมีทั้งตลาดเก่าตลาดใหม่ มีแต่ทั้งตลาดเก่าตลาดใหม่เลยนะคะ ศูนย์อาหาร แม่ลูก อ๋อ อยู่ตรงนี้นะคะ ตลาดอีกตลาดหนึ่ง ไม่เคยเดินมาทางนี้สักที เดินออกนะคะ ไม่มีอะไร ร้านแอบอร่อย มีก๋วยเตี๋ยว อาหารตามสั่ง ทอดมัน โอ้ ชมพู่ ลูกเบ้อเร่อเลย โลเท่าไหร่เนี่ย วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ วันเด็ก เสาร์ที่ 11 มกราคม 2569 วันเด็กนะคะ ตลาดน้ำวัดดอนหวาย เสาร์อาทิตย์ก็คนจะคึกคักนะคะ ถ้าวันธรรมดาก็คนจะน้อยลง ตลาดวัดดอนหวายนี่ ตลาดน้ำวัดดอนหวายนี่ เปิดทุกวันนะคะ เปิดขายทุกวัน มีทั้งของแห้ง ของสำเร็จรูปพร้อมทาน
เอาไอ้นั่นมาให้อย่างไอ้ถุงหน้าถุง
ร้านขนมหวาน อัธนีขนมไทย ปลากรอบ เดินต่อ นี่ตอนน้ำขึ้นนะเนาะ ตอนน้ำขึ้นเขายกขึ้นมามีกระสอบทรายมากั้นมาวางไว้ด้วยข้าวต้มน้ำวุ้น
4-5 วันมันต้องเข้าตู้เย็น ปลาเชื่อมจ้าเป็นผลไม้โบราณจ้า50เดียวลูกครั้งเดียว ได้เลยค่ะเหลือแค่นี้หมดแล้วนะจ๊ะซื้อของแล้ว ปลาสลิดจ้านรกตะแดงจ้า มาลองหน่อยแวะกินลูกลานเชื่อมเจ๊สวยค่ะ ลูกลานเชื่อมจ้า ช่องเราก็มี
อุ้ยทอดมันปลากายฟูๆเลยนะนี่ กำลังฟู
เดินก็ไป
เป็ด
ครับกระดาษสักหน่อยจ้า เรียนแซงก่อนแม่นะจ๊ะ เอา 200หรือ24นะ
ออก 24เป็ดพะโล้ นายหนับดอนหวาย สแกนนะคะ
เอาหมูฝอยเลยจ้ะเชียวหมูเชียวปลาเลยจ้ะพี่เธอนี่ไม่แข็งนะคะจ้า ได้หลายวันนะพี่ เดี๋ยวคือเชิญเลยนะจ๊ะ ก้อนเชิญเลยค่ะ โอ้ยเดี๋ยวนี้ผมก็ถูกแล้วหรอ
โอ้นั้นคนเยอะอย่างนี้เราก็ไม่เอาแล้ว
ของขายเยอะเนาะ วันนี้วันหยุด คนก็เยอะ ของก็เยอะ เปิดเต็มทุกร้าน ถ้าเป็นวันธรรมดานะคะ ร้านจะเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะคะ ตัวอ้วนจังเลย
แวะซื้อขนมตาลป้าไข่ได้เลยครับขนมตาลป้าไข่อร่อยด้านนี้เลยครับตาลแท้แป้งโมดสดเลยครับ แวะซื้อแวะดูก่อนนะครับสุดใจใกล้ซื้อ
4 ถุงร้อย ก็ เมื่อกี้สอบถามนะคะ นั่งเรือไปเที่ยววัดไร่ขิง 80 บาท ชั่วโมงกับ 15 นาที สามารถขอลงระหว่างทางได้ คือจุดที่ลงก็คือจุดวัดไร่ขิงนะคะ เสร็จแล้วอีก 45 นาทีก็จะมีเรือไปรับเรากลับมา อันนี้เป็นหมูทอด หมูทอด หมูทอด มะม่วงแก้วขมิ้นโลละ 80 ลูกใหญ่ๆเนาะ ผัก พอถึงตรงนี้นะคะ จะแยกไปทั้งซ้ายทั้งขวา ไปไหนไปทางไหนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกไปทางไหนดี สะเดามัน
ได้ค่ะ มีสดมีลวกค่ะ
อ๋อ โอ้ ป
สะเดาขมก็มีสะเดามันก็มีค่ะย่างแห้งทุกตัวค่ะ
ลาดุกตัวสวยๆเนาะ ค่ะ
ขนุนค่ะพี่ชิมได้นะคะ
รับอะไรดีจ้าดูก่อนได้เลยจ้า
โอ้ย คึกคักเนาะวันเสาร์อาทิตย์
รับอะไรจ้าแวะดูชิมก่อนได้นะคะ
นี่ขาหมู
เกือบ2 โลครับ
เอาไหมนี่ ดูขาหมู ขาใหญ่ๆเลย
มันจะมาแบบพร้อม
ขายยังไงคะ ขาละเท่าไหร่
300 บาทครับ
300
ไม่เขาไม่ได้ตัดมาให้มันจะพร้อมคากิที่มารวมๆกัน
ผักไทยๆ โหพริกแพงเนาะ หน้านี้พริกแพง ถุงละ30 บาทแบ่งขายได้นิดเดียวเป็นพริกแดงจินดานะคะได้ประมาณขีดครึ่ง
นี้เดินมา
ผักกาดดองเจ้านี้น่าจะอร่อย เจ๊ติ๋ม เดี๋ยวถึงจะพาขึ้นไปเดินดูข้างบนนะคะจะเป็นที่นั่งพักผ่อน ตรงนี้มาหน่อยก็จะเป็นโซนผลไม้ หอมกระเทียม
ไม่มันมีของอะไรจะต้องอะไรดีกว่า
เคปกูดเบอร์รี่ น่ากินมะขามป้อมอีก
พี่หาอะไรถามได้นะ ติดไว้ก่อนกาดองเอากี่อัน
น้ำตาลที่บ้านเหลืออีกกระปุกหนึ่งยังไม่ได้แกะกิน
ก็อันนี้หนูขาย70แต่เนี้ยหนูคดอันนี้300อันนี้หนูคิด50เลย ลดไป20ไม่เป็นไรหนูอยากให้แม่ แม่อุตส่าห์ยืนรอ
ผลไม้อบแห้ง
แล้วเมื่อตอนปีใหม่มาป่ะ
ร้านเลิศรส
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
ปีกส่ง
อ่า
โลเท่าไหร่คะ
ครับ
ฝรั่งแดงโลเท่าไหร่
100จ้ะโลละ 100
โลร้อยเหรอ
ชมพู่โลเท่าไหร่
120จ้ะ ต้นชมพู่ชิมจ้า
ชมพู่เท่าไหร่
ตู้เย็นไม่ได้ ครับ
120
เอาที่
120
เอาการเหมือนกัน
เอาฝรั่งให้โลนึงเอากรอบ
เอาการเหมือนกันนะชมพู่เนี่ย
เอากรอบๆโอเค
เอากรอบๆให้โลนึง
อ๋อได้จ้ะ
โลเท่าไหร่คะ
อะไรคะ
โลละ100
100จ้ะ
เออ
100จ้ะ
100 เลยเหรอ
100 ฮะ
100เลยเหรอ
ครับ
แพงอ่ะ
วันนี้ไม่มีฝรั่งหมด
อืม
ฝรั่งมันหมดด้นอ่ะ
จะหิ้วยังไง
อันนี้เขาเรียกว่าถั่วภูเกษตรครับเนี่ยอันนี้มันอ่อนน้ำปีมีครั้งเดียว ปีออกครั้งเดียว
เหรอ
ออกหน้าหนาวหน้าเดียว
สุดแล้วเหรอสุดทางแล้วใช่ไหม
ขนุนแดงสุริยาขนุนเพชรราชา ที่เรากินกันคือพันธุ์เพชรราชาเพชรดำรงแดงสุริยาจะออกสีเหลืองจำปา เชอร์รี่ ทับทิมอะโวคาโด เยอะนะเนี่ย ของขายเยอะมากเลย หิ้วกันอีลุงตุงนางเลยได้อะไรวะ พริกก็แพง แม่ค้าบ่นเลยพริกแพง ไม่ค่อยมีราคาติด มีร้านผลไม้แช่อิ่ม ผลไม้แช่อิ่ม บางทีก็ไม่มีราคาติด โอ้โห พุทรา ไม่ใช่ แอปเปิ้ลเหรอ เบ้อเร่อเลยอะ ไต้หวันยักษ์ ถ้วยชาม จานชาม กล้วยหอม ตรงนี้มีศาลเจ้า อ๋อ มาทีไรไม่เคยเดินมาทางนี้เลย มีศาลเจ้า มีห้องน้ำอยู่ด้วย ตลาดเสื้อผ้า โอ้ ส้มโอ 4 แพ็ค100ขายบัวไทย กระถางหนึ่งมี3ต้น 3สี กล้วยไม้ละกำ15 บาท ทองม้วนมะพร้าวสด ปอกหมอน ตลาดเป็นตลาดใหญ่กว้างมากเลย เข้าซอยนี้ ไม่ได้เอารถมาซะด้วยสิ
ถึงแล้วโทรมาบอก
ลูกตีนเป็ด ทับทิมสยามขาวน้ำผึ้ง ฝรั่งตรงนี้โลละ35เอง ซื้อเมื่อกี้โลละ40 60 เดินตลาดน้ำวัดดอนหวายต้องดูให้ดี ขายสินค้าคล้ายกัน แต่ราคาต่างกันนะคะ ต้องเดินดูหลายๆร้านแล้วค่อยตัดสินใจเลือก เมื่อกี้ซื้อกิมจูมาโลละ60เมื่อกี้เดินผ่าน โล35เอง
เลือกได้นะคะรับอะไรดีจ้า
มาปังหวานมะยงชิด 350อันนี้เป็นตลาดซอยกลางจากทางวัดเดินเข้ามา <coughs> แต่พอแยกไปทางซ้ายขวาคนจะเยอะ ดอกข่า พุทรากวน ละมุด
พี่ละมุดหนูอร่อย นี่ไง
มีต้นไม้จิ๋วขายด้วย แคคตัสกระบองเพชร ต้นละ30 2ต้น50 5ต้น100
คือเนี่ยมันก็ แค่ที่มันจะให้กระถางไม่ให้หรอก
ออกมา
แต่มีร่างมา ลูกเนี่ยมันก็
ต้องเรามาปลูก แต่เราก็ต้องเสี่ยงด้วยครับวัดดวงว่าจะรอดไหม
เชอรี่ทับทิมนะคะบลูเบอรี่มีค่ะเชอรี่ชิมได้นะคะ ก่อนได้ ร้านอื่นก็มี
ราคาเดียวกัน
ที่ชิมนี่ใช่ไหมคะ
กว่าหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ชมพู่อะไรคะ อันนี้ชมพู่อะไรคะ
ยักษ์ไต้หวันค่ะ
ยักษ์ไต้หวันโทษนะคะ
ได้นะคะ มีให้ชิมนะคะ อันไหนคะ
แล้วด้านบนนะคะ
ไม่ได้ค่ะกล่องนู้นได้
กองบนเนี่ยคัดแล้วใช่ไหม
ค่ะ อันนี้130
130
2 โล 250
ของกินเยอะแยะมากมายนะคะ ผลไม้ผัก อาหารพร้อมทานนะคะ ขนมหวานนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจบคลิปนี้แล้วเราจะพาไปชมอีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่บริเวณอีกด้านหนึ่งของวัดนะคะ ที่ติดกับแม่น้ำท่าจีนค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ
แวะก่อนจ้ะนะคะขนมปังสังขยาจะแวะชิมก่อนนะคะ
อืม